สกายเลอร์ทำอะไรครับ
ทำโกคาร์ทของผมครับ
ซ่อมเหรอ
ซ่อม
อัปเดต
อัปเดต
อ๋ออัปเดตทำเนี่ยทำให้มันทำอะไรอ่ะ
เบา
เสียงเบา
เสียงเบา
ตอนแรกมันเป็นยังไง
เสียงดังครับ
ดังเกินใช่ไหม
ดังเกินครับ
แล้วแก้โดยวิธีอะไรครับ ใส่ท่อ
ใส่ ท่อครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเรียกกงมาด้วยไหมเนี่ย ใส่ท่อแล้วไงต่อ ซื้ออะไรมา
ไม่ได้ซื้อ
แค่ใส่ท่อมันก็ไม่ดังเลยเหรอ
ไม่แค่นี้ครับ แค่นี้ ไม่ดังครับแค่ต้องใส่ muffle
ยังดังแต่
ก็ยังดังแต่ว่าก็ไม่ดัง
เบาลง
เบาลงนิดนึง
เขาก็แบบ
เอาทำไมเราถึงใส่ท่อแล้วมันถึงเบาลงอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ หลักวิทยาศาสตร์
ความจริงของรถอ่ะของรถจะมี muffler
อ๋อ มันจะมีท่
มันจะมีท่อแบบใหญ่ๆอะแล้วก็จะมีใส่อะไรสักอย่าง
อ อ๋อคือท่อเนี่ยมันจะช่วยให้ เสียงไม่ดังไม่ดัง
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีใส่อะ
โอเค ทำไมก็ไม่รู้นะ มีคำอธิบายไหมเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อะ Why ทำไมต้องใส่ท่อนี้ทำให้เสียงถึงเบา
So normally this one, the sound can go everywhere,
อือหือ
and when it's like this, the sound can only go out this way.
อ๋อ คือปกติอะเสียงมันจะไปทุกที่เลย แต่ถ้าเราใส่ท่ออะเสียงมันจะออกทางนี้ทางเดียว อ๋อ อันนี้จริงหรือเปล่า
น่าจะครับ
น่าจะ <laughs> ใครรู้บ้าง ใครเป็นนักวิทยาศาสตร์ มาคอมเมนต์กันนะคะ ว่าสิ่งที่สกายเลอร์พูดเมื่อกี้เป็นความจริงหรือเปล่า เออ แต่ก็น่าจะจริงนะ เพราะว่าปกติ ท่อมอเตอร์ไซค์รถยนต์มันก็ต้องมีท่อนะ ใช่ไหม เออ
Alright, so add cardboard so there's less space to get out.
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน พอใส่แล้วมันจะดังไหม
Good. Okay.
I can't turn off first.
ปิดก่อนไหม
Yeah.
Okay.
ปิดก่อน เออ
Any quieter?
Yes.
A little bit. I add cardboard to the end so it's baffled a little more.
ช่วยได้
Yeah, you need baffles, but they gotta be metal.
ช่วยได้นิดนึง
Okay, turn on.
อ่ะ ลองอีกรอบหนึ่ง
Turn off.
สำหรับแม่มันยังดังอยู่
It's working.
แต่มันก็ดีขึ้นเนาะ ดีกว่าแล้วถ้าเราเอาท่อออกเสียงมันเป็นยังไง
Mm-hmm.
ลองดู ทดลอง เออ อ่ะ ลองดู อ่ะกีตาร์เปิดดิ ร้อนร้อน อ่ะ เอาท่อออกแล้วดูดิมันจะดังไหม โอ้ดังจริงด้วย เฮ้ยดังกว่าเยอะเลย อะ
Did you rev it hard like that before?
Was that hard?
ดังเลย
No.
I don't think so, actually.
อะ
So put it back on.
ทุกคนมันต่างกันจริงๆนะ พอเราไม่ใส่ท่อเสียงมันดังเกินอะแต่พอเราใส่ท่อมันช่วยได้เยอะอะ
We love a straight pipe.
อันนี้จริงเลยอะ
Okay, I'm gonna rev it as hard.
นี่เป็นนักซ่อมนะคะ
Okay, rev it. Okay, go.
ก็ดังอยู่นะ
Oh, iPhone decibel meter. Do you get either of you guys have a decibel app?
I have. Let me get my phone.
Oh, okay. Gonna measure with the iPhone.
อ๋อ เดี๋ยวเขานะคะจะวัดระดับเสียง
Yeah.
ว่าใส่ท่อกับไม่ใส่ท่อเนี่ย ระดับเสียงอันไหนมากกว่ากัน
But
วัดเดซิเบลใช่ไหม
ใช่ครับ
you heard it was a little quieter, right?
Yeah, it was.
มันอยู่ที่การบิดด้วย บิดแรงบิด ถ้าเราบิด แรง
I did it as hard as I could.
You gotta figure out, like, you gotta use materials that are heat resistant.
เดี๋ยวเราจะใช้
Cardboard? Aluminum tape.
แอป iPhone นะคะ มาวัด
I got some metal tape.
ระดับ เดซิเบล
So that'll also help it be tighter.
Daddy มีไอเดียดีมากเลยนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูนะ เป็นแอปใช่ปะ
ใช่ครับ
แอปวัดระดับเสียง
แอปอันเดียวที่ใช้ได้
ไหนไหนเดี๋ยวเราค่อยวัดกันนะ การทดลองมันต้องมีอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีตัวเปรียบเทียบ
มีตัวเปรียบเทียบ
เก็บสถิติ เก็บสถิตินะทุกคน เพราะงั้นเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนดังหรือไม่ดังถูกไหม เราก็ต้องมีตัวสถิติเก็บการทดลองนะคะ
You might need scissors for that.
We have a knife.
อันนี้เป็นโกคาร์ทที่สกายเลอร์ซื้อมานะ จากประเทศจีน
How expensive was it?
ประเทศจีนนะทุกคน
10,000?
I found one for 7,000.
ราคาเท่าไหร่สกายเลอร์ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งหนึ่งครับ
หมื่นเดียวเหรอ
อืม
ครั้งก่อนนะเรามาประกอบเองไม่สำเร็จนะทุกคน
Yeah. Try again.
แล้วเราใช้เทปนี้นะคะ
Hold up me.
พันแทนเทปกระดาษอันนั้นนะ มันน่าจะดีกว่า ระวังโดนตานะลูกทำไมต้องเอากล่องกระดาษมาแปะข้างๆครับ
เท่ครับ
ความเท่
<laughs> แค่นั้นเลย นึกว่ามีเหตุผลอย่างอื่น มาความเท่นะ นี่นะคะ Daddy เอาเทปมาเทปละ
And then kind of like hold it on, and then
นี่ก็เป็นคุณพ่อนักประดิษฐ์นะคะ
wait,
นี่นะคะ พันเข้าไป ใช้เทปฟอยล์พันเข้าไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบแบบไม่มีท่อก่อนว่าเสียงมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ กี่เดซิเบล
Idling at around 88. Rev it.
So revving at 90.
Okay.
1 R and peak 1
ประมาณ 88 ถึง 90
So yeah, it was like
Max 93.
No, Maxwell's 100, the same 100.
This is 93.
Yeah.
93เหรอ
It was like around 85 idling and then max 93. Okay, hit the reset button.
คือถ้าไม่บิดอยู่ที่ 85 แต่ถ้าบิดอยู่ที่ 93
No. Oh, yeah.
85 is when it's running, 95 is when you ring.
95 เออ95 เวลาบิดบิดแรง
90.
Yes.
อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการใส่ท่อ แล้วมาดูกันว่ามันเบาลงไหมนะ
Okay.
เออ
I saw like 100.
Okay. Let's start it.
Put on the pipe.
ช่วยไหมเนี่ย
Now it's idling about 84, 85. It's about 3 decibels less
อืม
instead of 88.
เบา เบาลงประมาณ3
3, 2, 1.
หลุดเลยครับ พอบิดปุ๊บ ท่อหลุด
Excuse me, smoke, is that good or bad?
Huh?
Smoke?
ท่อหลุดเลยเมื่อกี้พอบิด แล้วอะ
Well, smoke means a little bit unburnt fuel.
Inefficient burning. Yeah, it says
Might be running a little rich.
ช่วยไหมสรุปช่วยไหม
So choke or like
ช่วยบ้างใช่ไหม
unchoke it?
Huh?
95.
Oh, that's gonna be hot.
Help a little bit, not a lot.
Yeah, it looked like at least while it was idling, it dropped it by about maybe 3 to 4 decibels.
Where was I?
อืม
I think the pipe exploded.
Squeeze.